สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่องอาจูอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้า iPad Air สาม กันนะครับ ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มันยังน่าใช้อยู่กันไหมนะครับ แล้วก็จะมา เล่าประสบการณ์ที่ผมใช้งานมาประมาณ หนึ่ง ปีนะครับ ก็เป็นเวลาเกือบ หนึ่ง ปีนะครับ ที่ผมเนี่ยใช้ iPad Air ตัวนี้ตัดงานแล้วก็แต่งรูป สอง อย่างนะครับที่ผมใช้เป็นหลัก ส่วนเกมหรือว่าอะไรอย่างอื่นผมไม่ได้ใช้เล่นนะครับ ตัว iPad Air ตัวนี้ผมเอาไว้ตัดวิดีโอแล้วก็เอาไว้แต่งรูปเฉยๆนะครับ วิดีโอทั้งหมดที่เห็นจากช่องผมเนี่ยก็มาจาก iPad Air ตัวนี้นะครับ ก็จากประสบการณ์ที่ผมใช้มาเกือบ หนึ่ง ปีนะครับ เป็นเวลา หนึ่ง ปีที่ผมอยู่กับมันเนี่ย โดยส่วนตัวรู้สึกว่ามันใช้ดีครับ ใช้ดีมาก กล่องอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่ารูปที่ผมเอาไปแต่งเนี่ยไม่ใช่ RAW ไฟล์นะครับ แต่เป็น JPEG ไฟล์นะครับ ซึ่ง RAW ไฟล์ก็ไม่แน่ใจว่ามันยัง มันทำงานลื่นไหลเหมือน JPEG ไหมนะครับ แต่ว่า JPEG นี่คือไม่มีปัญหานะครับทำงานได้ดีมากไหลลื่นแล้วก็ไม่สะดุดนะครับ ส่วนเรื่องของวิดีโอมันก็ผมเคยตัดวิดีโอ โฟร์ เค อยู่ที่ หกสิบ เฟรม per sec นะครับ จากกล้องของ GoPro เก้า นะครับ ซึ่งก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่เวลา render เวลาเวลาเอาไฟออกก็จะช้านิดนึงนะครับ ก็รู้สึกว่า ช้าอยู่นะ ไม่ได้ช้านิดนึงอ่ะ ก็รู้สึกว่าช้าอยู่นะ ด้วยส่วนตัวนะครับ คิดว่า iPad Air ในปีนี้นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังน่าใช้อยู่นะครับ ยังเป็น iPad ที่ถือว่าเหมาะกับคนที่เอาไว้ แต่งรูป แต่งวิดีโอ แต่งรูปกับไอ้วิดีโอ ผมว่ามันก็ยังใช้ได้ไม่มีปัญหานะ iPad ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ระบบประมวลผลแบบ iPhone เอช เอส นะครับ iPhone เอช เอส นะครับ ที่ออกมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็ใช้ระบบชิปประมวลผลตัวเดียวกันนะครับ ก็ รู้สึกว่ามันก็ไหลลื่นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะ แต่เราจะมาบอกว่าวันนี้เราจะขายเจ้า iPad ตัวนี้นะครับ แล้วจะไปอัพเป็นตัว MacBook Pro สิบสาม นิ้วที่ออกมาใหม่นะครับ ที่ออกมาใหม่ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน ของของ Apple เองนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เราตัดสินใจขายเพราะว่าเราเนี่ย ก็รู้สึกว่าตอนเราทำวิดีโออ่ะเราใช้ iPad ตัดใช่ไหมทุกคน แล้วก็เรายังรู้สึกว่าเราอึดอัด ตอนเราตัดวิดีโอผ่านเจ้า iPad Air ตัวนี้เรารู้สึกว่าเรายังมีความอึดอัดอยู่นะ ก็คือ ปุ่มอะไรต่างๆ มันก็ไม่มีแล้ว มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราอึดอัด แล้วก็เราก็จะขายมันนะครับ เราจะขายมันแล้วก็เราจะอัปเกรดเป็นตัว Mac Pro นะครับ Mac Pro อ่า สิบสาม นิ้วที่กำลังออกมาใหม่นะครับ ก็สรุปนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย iPad Air สาม ตัวนี้ยังน่าใช้อยู่ไหม ผมก็ยังมองว่ายังน่าใช้อยู่นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ เอาไว้แต่งรูปแล้วก็แต่งวิดีโอนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ รู้สึกว่าไม่ ไม่มีปัญหาอะไรนะ ถ้าใครมีงบหน่อยก็ไป iPad อ่า iPad Air สี่ นะครับ ที่ออกมาใหม่เนี่ย ดีไซน์มันก็จะได้จอกว้างกว่า iPad Air สาม นะครับ เพราะว่าไอตัว iPad Air สี่ ที่ออกมาใหม่ดีไซน์ของมันจะเหมือนอ่า iPad Pro เลยนะครับ ก็ใครมีงบก็ไป iPad Air สี่ ได้นะครับ จบไปแล้วนะครับกับการพูดถึงเจ้าตัว iPad Air สาม นะครับ ว่าปีนี้ยังน่าใช้อยู่ไหมนะ แล้วก็เกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมใช้งานมา หนึ่ง ปีนะครับ เกี่ยวกับ รูปภาพแล้วก็วิดีโอนะครับ ในอนาคตเนี่ยเราก็จะเอาเจ้าตัว MacBook Pro สิบสาม ที่ออกมาใหม่นะครับ มาแกะกล่องให้เราดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ ออเดอร์ไปแล้วนะ แต่ว่ายังของยังไม่มานะครับ ต้องออเดอร์สั่งไว้นะ ของจะได้ประมาณวันที่ แปด วันที่ เก้า นะครับ ถ้ามาถึงผมเนี่ยจะเปิดกล่องกับเพื่อนให้ดูเลยนะ เจ้าตัว MacBook Pro สิบสาม ที่ออกมาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ